สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีเจ้า ทำไมเงียบอย่างนี้จ๊ะ วันธรรมดา
สงบ
เรียบร้อยแล้ว ไม่น่าพอนะครับ
มาทำก่อนก็ได้นะมามาก่อน กินข้าว
เขาเขาเขาเรียกอะไรนะ
คั่วไก่ คั่วตะไคร้น้ำ อะไรนะ
คั่วตะไคร้ ตะไคร้น้ำด้วย อ๋อ ของขึ้นชื่อที่นี่ ตะไคร้น้ำ เหมือนสาหร่าย
คล้ายๆตะไคร้
สลายสลาย
ไหน
ต้นอะไรอ่ะ
ในกระเป๋าตังค์
คล้ายๆดอกหงอนนาคว่ะ
อืม
มันอาจจะไม่ใช่หงอนนาคอาจจะเป็นอย่างอื่นหรือเปล่าอะไรวะเขาเรียกอะไร
หงอนไก่
หงอนไก่มันก็จะเป็นนี้นี่แต่นี่ดอกมันจะสูง
ต้องถามอ่ะ
เนี่ยอันนี้ด้วยใช่ไหม
อันนี้ผูกอะไรสักอย่างแน่เลยอ่ะ
อยากรู้ไหมดิมีอีกเลยนะ
ต้นเทียนอยู่ตรงไหนคะ
กลางโต้งกลางกลางโต้ง
ต้นต้น
ต้นเทียนอยู่
คืออะไรแม่
ต้นเทียนคืออะไร
ต้นเทียนพระพุทธเจ้าเจ้า
ค่ะ อยู่ตรงไหนคะ เลี้ยวเข้าไปอะคะ
เดี๋ยวมาทางนี้เจ้า
อ๋อมีข้างในอีก ข้างในเป็นอะไรอ่ะ
อันไหนเจ้า
เนี่ยครับที่
ปลูก
เป็น นอกวัดแล้วก็อันนั้นเป็นต้นโพพันปีเจ้าอันนี้เป็นในวิหารไทยลื้อเจ้า
อืม
พ้นรั้วนี่คือนอกวัดแล้ว
จ้า
อ๋อ
คนรวย แต่ก็เป็นบริเวณวัดเหมือนกัน
อ๋อ เงียบจริง
วันหยุดคนเที่ยวเยอะ
ก็เยอะอยู่เนาะ แต่ ใครจะสิ้นปีก็เยอะอยู่
ๆไปไหนนะต้นเทียน
ต้นเทียนพระพุทธเจ้า
อันนี้เป็นต้นเกล็ดพญานาค
อ๋อ ต้นเกล็ดพญานาค
เกล็ดพญานาค
เกล็ดพญานาค
โอ้เหมือนเนาะ
อืม
แต่เราก็ไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่เคยไม่ค่อยเห็นหรอก
ไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
ใช่
ที่ไหนลูกเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเกล็ดพญานาคอะเราไม่เคยเห็น
เราก็ไม่เคยเห็น เขาก็เปรียบเทียบไงป้า
ใช่ไหม
อืม นี่ หนึ่งเดียวในประเทศไทย
เนี่ยเหรอ
ใช่ เหมือนเทียนไหม
อ๋อ
เทียน
เจ้า
มันก็เหมือนคล้ายๆพริกอันยาว
หนึ่งเดียว
กินได้ไหมคะเนี่ย
กินมาได้ลูก
อืม
แล้วเขาเอาไปทำอะไรกันนะครับ
เพียงแต่เอาไปบูชาเฉยๆ
เนี่ยนะครับ
เจ้า นี่ดอกมันลูกสีขาวนี่
เขามีดอกด้วย
มีเจ้า
มีผลแล้วก็มีดอก
มีใบ
มีดอก
อ๋อ
นี่หลวงแล้วนี่
ต้นเทียน
ต้นเทียนพระพุทธเจ้าลูก
นี่ต้นเกล็ดพญานาค
นั่นเป็นเกล็ดพญานาค
เห็นไหม
ไม่ต้องไปถึงบึงกาฬ
เออ
เอานี้ก่อน
สาธุ
สาธุด้วย
อืม
หนึ่งเดียวในจังหวัดน่าน
ขออีกรอบหนึง
อันนี้เทียนไหม้แล้ว
อ่าฮะ
อันนี้เทียนกำลังอะไรวะ เทียนยังไม่ไหม้
อ่าฮะ
อันนี้เทียน
เหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแล้ว
เต็มที่เลย
เอือ
หัวขาว
ลมพัด
โดนย้าย
หอมเหมือนมะม่วง นี่ยังเหมือนเลยต้นเทียน
โอ้
เหมือนไหม
เหมือนเลย เทียน
กินหอมมันมะม่วง
เปรียบเทียบดิ
นี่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 อยู่ที่พี่โน้ต
แต่แบบไม่ได้แบบฉุนนะแบบว่า
เทียบกันดิ เหมือนมากอ่ะ ใช่เลยอ่ะ
มีกลิ่นด้วยเหรอ
มีกลิ่นเหมือน
จุดไฟติดไหมฮะ
เหมือนมะม่วงสุกปติดเลยเจ้า
คือมีมีขยายเหมือนกันแต่ว่า
แต่นี่
อ่ะดมดมดม
อ๋อก็คือมีไปปลูกที่อื่น
อันส่วนก่อนๆแต่
เนี่ยครับอย่างเงี้ยลูกมันอ่ะ
อันนี้บ่ใจเจ้า นี่เป็นลูกอัน
ไอ้นู่น
กระทบลูก
เก็บ
อัน
หาอะไร
เอาเงินเทศบาลที่ในห้องนี้
อยากรู้เขาไปเอาเม็ดอะไรไปปลูก
เพาะแล้วพอดีว่า มันออกก็เอามาแบ่งคือพระอาจารย์พอดีพระอาจารย์ก็เอาแบ่งคือแขก
ไม่บาปอ่ะ
เปิดมาเอวน่ะ
อืม
แบ่งไปปลูกที่วัด
อ๋อ
ที่ไม่หักตรงที่มันไม่ฝ่อแล้ว
ที่วัด เพราะเขาก็สอบอยู่ที่บ้านเพราะเป็นของศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
เจ้าอันอันตีต้นเทียนนี่ก็มัน
อันนี้พอพอหักปุ๊บไม่มีกลิ่น
ตอนตีมันไม่
เออไม่น่าเชื่อปะ
เพราะว่า
กลายเป็นกลิ่นเหม็นเขียวไปเลย
เป็นแต่ก่อนมันเป็นป่าทึบลูก
อืม
ป่าทึบก็มีใครมาพัฒนาตรงนี้ แล้วก็นกหนูหูปีกจะกาบที่อื่นมากินก็แล้วมาขี่ลงนี้มันก็เลยออกตรงนี้แล้วก็พอดีว่า
มีปี
บ่มีใครมาดูแลมันก็พอดีพระอาจารย์องค์นี้เป็นเก่งทั้งพัฒนาเนาะแล้วเป็นมาปฏิบัติ มาดูแลนี่ได้สามสิบกว่าปีแล้ว
อื
แล้วพอดีเปิ่นมาหันต้นนี้เปิ่นก็เลยมาอธิษฐานเอา
ม อืม
อธิษฐานว่า ถ้าหากเป็นต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้พิษดอกออกผลตลอดเวลาอย่างนี้
อืม
เอาไว้แขกที่อื่นที่ไกลมาเอี่ยวมาชมตลอดเวลา
อื ม
ก็เลยตามคำที่พระอาจารย์อธิษฐาน
อืม
บอบอว่า หกฤดูมันก็ออกเลยเลยจริง
แต่ว่ามันมีทั้งปี
มี
ทั้งปี
หกฤดูลูก ร้อนหนาวฝนก็ออกตลอด
มันดันเข้าไป
เนี่ย
ดันประตูเข้าไป
นี่ไงยืนไงนี่นี่นางแบบแล้ว
<laughs> เปิดประตูโบสถ์
เออเปิดประตูโบสถ์
มันต้องแสงได้นะ
อืม
แป้งดีกว่าแป้งแอคดีอะ
ทำยังไง
อ๋อต้นที่โดน
อ๋อต้นสัก
ต้นเนี่ยต้นฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
ที่โดนฟ้าผ่าเนี่ยเหรอครับ
นี่เจ้า เจ้า พระอาจารย์เปิ่นแกะคือคนเฒ่าคนแก่บ้านหนองแดงนี่เนาะแกะเป็นพระพุทธรูปไว้
อ๋อ
อยู่ที่ไหนครับ
แล้วก็ท่านเก็บไว้ที่ห้องพิพิธภัณฑ์
อืม
อ่า
แต่แต่
อ๋อ
ไปดู
ทุก วันเปิ่นจะเปิดเนาะวันนี้เปิ่นขึ้นบ่ได้อยู่เปิ่นก็เลย
อ๋อไม่เปิด
วันนี้ไม่ได้อยู่
บ่ได้เปิด
วันนี้พระไม่อยู่
แล้วก็เปิ่นเอาไปถวายที่
นี่หลวงพ่อไม่อยู่
หาดจะแห้ง จังหวัดน่าน
อื
อ๋อที่พระ
ม
สี่ร้อยองค์เจ้าเปิ่น
ธาตุ
อ๋อเป็นแบบเป็นรูปเป็นรูปเล็ก
เอาไปถวายเจ้า แกะแล้วเรื่องนะเจ้าเปิ่นเอาไปถวาย
อ๋อ
อืม
นี่
ๆแปลว่าที่มีอยู่ที่ที่เป็นไม้อะ
ไม่
อืม
จากที่นี่หมด
คืออันนี้คือต้นโพ
ต้นสัก
ต้นเออต้น
ต้นสัก
ที่โดนฟ้าผ่ามี
โดน
อืม
สตอรี่
ฟ้าผ่าแต่เอาไปทำอย่างอื่นบ่ได้
อืมก็เลยมาแกะสลัก
ต้องไปแกะพระพุทธรูปเจ้า
เพราะมันไหม้
เจ้า
แล้วใครแกะได้คะต้องหาช่างใช่ไหมคะ
จ้างฝีมือ
ผู้เฒ่าผู้แก่อายุราวสัก เจ็ดสิบแปดสิบเก้าแต่เดี๋ยวนี้เป็นเสียชีวิตละ
อืม
แต่ท่านเก็บท่านทำอย่าง
ได้หลายแกะได้หลายองค์ไหมคะ
ละเอียด ก็คือพอ เอาไปฮือเอาไปถวายตีหาดจะแห้ง สี่ร้อยองค์
สี่ร้อยอ่ะ สี่ร้อยองค์
ก็ต้นใหญ่อ่ะอืม
ต้นใหญ่ ตั้งที่แรกเปิ่นเอาอันไว้พื้นฐานมันน่ะ เป็นของดีทั้งนั้น
อ๋อ ของเก่า
อ
ของเก่าของแก่ของเกี้ยวแหวนแต่ละสิ่งทุกอย่างอยู่ใต้
ืม อ๋ออยู่ใต้วิหาร
ลมมันน่ะ เปิ่นเอาเก็บเปิ่นเอาฝังนั่นน่ะ ตอนที่เปิ่นจะก่อสร้างนี่แหละ
อืม
แล้วก็ตีพญานาคนี่ตีมีนาคโอบพระประธานนี่ มันจะหาดูได้ยากยากมาก ทุกวัด
ก็คือเห็นจะเห็นในวิหารนั้นใช่ไหมคะ
เจ้าทุกวัดจะบ่มีเลยมีแต่วัดหนองแดงนี่เพราะเป็น เป็นวัด มาเก่า วัดบรรพบุรุษมาเก่า สถานไทลื้อ เนี่ยถึงมี แบบมาเก่าจี เป็นที่เคารพนับถือของ บ้านหนองแดงอย่างมากมาก แต่ศักดิ์สิทธิ์เจ้า อันนี้ก็เจดีย์ที่ ลูกถ่ายมาข้างหน้า
ข้างหน้า
เวลาเปิ่นจะ รดน้ำเมษา เปิ่นก็กรองน้ำเสร็จตรงนี้
เขาเรียกคำว่าอะไร เจียงกลาง
นี่กรองน้ำเสร็จนี่แล้วก็มูน
เจียงกลาง
กลางแปลว่าก
อันนี้ขึ้นมาลดบนนี่
ลางวะ
กลาง กลางร่มอะไรอย่างเงี้ย โต้งแปลว่าอะไรคะคุณยาย
ฮะ
กางโต้งแปลว่าอะไรคะ
กลางต้งก็หมายความถุงนะลูก
อ๋อ กลางทุ่ง
กลางถุงก็เออถุงนะ
อ๋อใช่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 
ลูก อันนี้เป็นเงินต้นโพพันปีแต่ลูกยังไม่ได้หันเด้อเนาะ
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่หันน่ะเพราะว่า เดี๋ยวนี้มาฮักตอนโควิดนี่ไหน
อืม
เปิ่นเปิ่นฮักลงไหน
อืม
แล้วตอนติดเปิ่นตั้งติดเปิ่นบ่ฮัก อันนี้อ่ะเขาภาพไว้นี่ติดเปิ่นบ่ฮักตัว
อืม
เลี้ยวลูกต้นโพต้นนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆ เวลาตีคนเฒ่าคนแก่เปิ่นมาทำบุญในพรรษาลูกเปิ่นจะหันลูกแก้วส่องแสงสว่างอยู่ใต้ต้นโพ
อืม
แล้วก็บางครั้งตีเขามาบวชเขาจะมานั่งสมาธิกลางคืน
อืม
เขาจะหันเหมือนพระพุทธรูป
อืม
นั่งอยู่ระหว่างต้นบน เหลืองอารามเลย
เดี๋ยวเราจะได้ไปเจอใช่ไหมคะ ได้ไปเห็นใช่ไหมคะต้นเนี้ย
อันนี้
ดูได้ที่ไหนครับเนี่ยของจริงนะ
อันนี้เป็นพระอาจารย์ปัจจุบันนี่ ที่ท่าน
ยังหนุ่มอยู่เลยนะ
อายุหกสิบ
โอ้
หกสิบสี่
ดูหนุ่ม
แล้วก็จะย่างหกสิบห้าสิ้นปีนี้ละนี่ เป็นเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้แล้วก็ เป็นเจ้าคณะตำบลเปื้อ
อ๋อเป็นเจ้าคณะด้วย
เจ้าเขาเปิดเก่งเก่งทางพัฒนา
อันนี้ภาษาภาษา
เหมือนเขมรเลย
อันนี้สองสามปีตีเลี้ยวเขามาเขามาเฮี้ยนกันที่นี่
มันเป็นภาษาอะไร
ตัวภาษาของ
ภาษาขอ
ขอม
เราเคยชนะทุกอย่าง เคยชนะโรคภัยไข้เจ็บ เคยชนะโรคโควิด
ไม่นะ
ไม่ได้เจ็บเลย คนสอบมาทำบุญ
มากกว่านั้นพี่ได้มากกว่านั้นนะ
ฟ้าตุงหนึ่งผ้าหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาไหว้ข้างใน
โค้ดนะครับ โอ้โห
สีอะไรก็ได้
ไม่ถึงนะเซนที
เขาแปล
เหลือง
มีไทยติดจีน
น้ำมันออกโซะมันเขียวแล้ว
นี่ก็เหลืองนี่ไง
นี่เหลือง
ม่วงทองม่วง
อืมสีเดียวตัวเอง
ตรงนู้น นั่นใจหมดนั่น
มันต้องหนักอ่ะ
อ๋อแล้วเขาตัดตัดแล้วไปเรียงไว้ตรงนั้น
เออเออตัด
เขาเรียกอะไรผุหมดแล้ว
ตัดจากนี้ไปก็ไปเลี้ยงไว้ตรงนั้นสวยๆเลี้ยงไว้สวยๆบ่ได้เอาน้ำเอาอย่างฮด ก็ร้อยว่าปงหยอดทอดใบของท่านไหนเขากะ ต้นทุนให้นั่นน่ะ
อืม อืม
เออ นี่นี่เดี๋ยวที่ตีถึงย้ายว่าว่า เวลา ผู้เฒ่าผู้แก่เปิ่นมาทำบุญในพรรษาก็เห็นลูกแก้วส่องแสงสว่างอยู่ตามแถวนี้ บางครั้งก็ตีเขามาบวชจะมั่งมานั่งสมาธิอยู่ตรงนี้ก็
อืม
เห็นเหมือนพระพุทธรูปนั่งอยู่ระหว่างต้นบนนะตอนที่เปิดมาฮักตีย้ายเอาให้พอเมื่อกี้นะ
อืม
ครับ
นั่นน่ะตอนที่มาฮักเตือ
อืมตอนไม่หัก
ทีนี้ลูกก็เอา
อันนี้ก็คือเพิ่งหักใหม่ๆเลยเนาะ
เอาตุงไป เจ้าเอาตุงไปตัดตีเกิดก่อนเดี๋ยวก็มาหุบไว้ แล้วก็เอาทาจะสีผูกนี่เจ้า
ควรจะพกธนบัตรห้าสิบบาทที่ลงท้ายด้วยเลขสี่
ไปข้างหลังไปอ่านพอตีพระอาจารย์บอกเอาไปประกวดเนอะ ป้ายอยู่ข้างหลังข้างหลัง เป็นเอาต้นโพต้นนี้ไปประกวดในเมืองเจ้า ชนะเลิศอันนั้นป้ายอยู่ข้างหลัง
อืม อืม
อันนั้นป้ายอยู่หลัง เป็นต้นโพอันศักดิ์สิทธิ์ต้นโพเก่าแก่
โครงการปวดต้นประกวดต้นไม้ยักษ์
อัน
รอบลำต้นสิบสามเมตร
อ๋อ
ความสูงเมตรสามสิบ
อ๋อหมายถึงว่าสูงวัดจากความสูงที่สูงมาจากพื้นดินน่ะเมตรสามสิบ หรือสิบสามเมตร
อ่าฮะ
นี่
สิบสามเมตรกว้างโอ้โหโคตรกว้างเลย
ย้ายถึงว่า ต้นโพศักดิ์สิทธิ์
สองห้องอ่ะตึกสองห้องอ่ะ
เหมือนได้เออไหมพรมที่แบบ
ดอกได้ค่ะดอกได้
พี่เบิ้มดอกได้นะ
ได้หงอนไก่เหรอ
ทำอะไรให้ก็ได้พี่
ดอกได้หงอนไก่
นั่งกินเหล้ากับพี่ได้ไหมล่ะคืนนี้
เอาไปอยู่มุกชัด
เอะอะอะไรเอาเราอะ แล้วนี่คุยในวัดด้วยนะมึงเนี่ย
อืมหนักแล้วมึงเริ่ม
ปลาแม่งเลียริมฝีปากรอเลย
ได้หมดถ้าสดชื่น
อืม
เม็ดข้าว
ใช่เหรอ
ต้นจะใหญ่ขนาดไหน
หยอดได้ด้วยอะหยอดเหรียญได้ด้วย
อะไรอ่ะ
เม็ดข้าวหยอดเหรียญ
เดี๋ยวย้ายกันปากผ้าไทยลุยกันนอกจะได้ถ่ายรูปสวย
อ๋อ
อุ้ยตาย เรียงเลยนั่งเรียงเลย
ๆถ่ายรูปจะได้สวยๆลูก ถ่ายรูป ให้ได้พระประธานตัวเลยเอาไป อวด พ่อแม่พี่น้องทั้งคน เพื่อจะให้เฮามีชีวิตก้ำจูอุดหนุนเจริญรุ่งเรืองไปตั้งหน้านี่นะ แล้วก็ยาน้ำเสร็จตรงนี้เพื่อจะให้เฮาอยู่เย็นเป็นสุขเหมือนปลาอยู่ในน้ำลูกเอาตักนี่ตักแล้วก็มาหยาดตรงนี้อ่ะยายจะอธิษฐาน
ตักตักทั้งสองอัน
เจ้าเจ้า
ผสมกัน
ก็ได้เจ้า สาธุสาธุสาธุขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดหนองแดงแห่งนี้ จงปกปักรักษาแขกที่มาเที่ยวมาแอวมาเยี่ยมวัดหนองแดง ขอให้อยู่ดีมีสุขอยู่หล่มเย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ก็ขอมีใจ ไปก็ขอให้มีโชคมีลาภคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ลูกทุกคู่ทุกคนติมาแอววัดหนองแดงขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจิมเตอ สาธุ ลูกสังเกตเอาเด้อ นาคนี่นะ ยาย เกิดมายายก็หันจีละสักกี่ร้อยปีก็บ่ฮู้เนาะที่เปิ้นสร้างไว้นี่ นี่ ที่มีนาคราชโอภพระท่าน บ่มีที่ไหนลูกมีแต่วัด
จะอยู่ข้างนอก
วัดไทลื้อนี่ วัดสถานไทลื้อนี่ตะวัน